แฮชแท็กแล้วก็ใส่ location ว่าวันนี้เรามีความสุขกันมากที่ ระนอ
ระนอง
ง นะครับ เป็นเด็กเก่าทททก็คือเคยมาแล้วนะครับจริงๆผลิตคิดว่าระนองไม่ไม่ได้เป็นเมืองรองเลย ในการท่องเที่ยวนะครับ ผลิตคิดว่ามันมีอะไรมากมายเลยนะครับ ผลิตอยากจะมาเที่ยวที่นี่ให้ครบวงจรแต่เมื่อคืนผลิตก็โอเคคิดว่า เดินทั่วเลย เดินไปเรื่อยๆเดินมา
สรุปจบที่ไหนครับ
ที่เดิม
เออ
เดินไปจะไปตรงนู้น
อ๋อ
เฮ้ยคุณคุณคุณมันมาอยู่ที่เดิมมา
สรุปก็เดินอยู่แค่นี้เองนะฮะ
ก็ใช่แต่ว่าผลิตรู้สึกว่าผลิตรู้สึกว่าเพลินๆนะครับ
อ่า ครับ
อาหารก็อร่อยนะครับ ทุกคนก็ดีใจครับ วันนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับ มีเพลงหลายเพลงที่จะร้องให้ฟังเลยนะครับ หรือว่าอยากจะให้นั่งทอล์กโชว์ก็ได้ครับผลิต ก็ได้อยู่นะครับ ก็ ไม่ทราบว่าชาวระนองรู้จักเพลงของผลิตโชคเยอะไหมครับ ไม่ทราบว่าร้องเพลงอะไรด้วยนะครับ พี่ขายลูกชิ้นงดขายก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเริ่มเดินหนีแล้ว โอเค ผมมีอีกหนึ่งเพลงนะครับ ที่อยากจะ ร้องให้ฟังเป็นเพลงแรกในอัลบั้ม Night Bird นะครับ ก็ ลองฟังกันด้วยนะครับ ถ้าลองได้ช่วยกันร้องถ้าร้องไม่ได้ Hey, let's go.